เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาลุยฟาร์มลำห้วยนะครับก็ขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นสายประหยัดนะครับก็คือลุยฟาร์มปกตินี่แหละครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันได้อะไรบ้างเนาะก็อันนี้ผมเตรียมกล่องไว้แล้วกล่องหนึ่งนะครับก็จะมาดูกันนะครับว่าไปลุยฟาร์มลำห้วยครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็ไปลุยกันเลยครับ เอาละครับก็มาถึงฟาร์มลำห้วยแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมขอดูอันนี้ก่อนนะของกินก่อน โอเคครับ เดี๋ยวกินไปก่อนนะครับโอเคแล้วก็กินน้ำไปอีกโอเคอ้าวกินน้ำแค่อันเดียวปวดฉี่เลย แบบนี้ก็จะทำให้เราตัวเหม็นได้เลยนะครับถ้าเราฉี่ออกมาแล้วเนาะ เนี่ยเห็นไหมขึ้นสถานะเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราฟาร์มอันนี้ก่อนเลยนะครับว่า จะได้อะไรเนาะก็เดี๋ยวของในนี้ผมจะเก็บไปให้หมดเลยนะครับ ยกเว้นขยะเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราเราเก็บไปเลยนะครับเก็บทุกอย่างนะครับแล้วของพวกในตัวซอมบี้เนี่ยก็จะเก็บนะครับคือเก็บให้หมดเลยนะมีอะไรก็คือเก็บให้หมดเลยเราก็จะมาดูกันว่า อ่าในฟาร์มลำห้วยเนี่ยเราได้ของอะไรบ้างนะครับ นี่ค้นไปรษณีย์ต่อเลย เนี่ยโอเคเก็บซองบุหรี่ไปนะครับไปครับลุยกันต่อ ตัวนี้ไม่มีนะครับไม่ drop ตัวนี้ก็ไม่ drop ครับ ตัวนี้ drop โอเคยิงไปก่อนครับยิงไปก่อน อ่าเก็บไป ส่วนอ่าตรงนี้มีนะครับ ดูซิว่า นี่โอเคเก็บไปให้หมดนะครับทุกอย่างนะครับ ไปลุยกันต่อครับ อ่าตัวนี้ไม่ drop นะครับ เดินวนหาครับ คือแล้วเดี๋ยวผมจะเคลียร์เป็นโซนเป็นโซนไปเลยนะครับ นักจู่โจมมา ยิงไปเลยครับยิงไปเลยทันนะครับโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเคลียร์เนี่ยโซนซ้ายขวาก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีอยู่สี่โซนเนาะมันจะแบ่งแบ่งไปนะครับซ้ายขวานะครับ โอเค ซ้ายขวาอ่าบนล่างนะครับมันจะแบ่งง่ายๆเลยเนาะที่ฟาร์มลำห้วยนะครับ ปืนนี้ก็แรงมากนะครับคุณผู้ชม โอเคเก็บไปครับ ทรานซิสเตอร์โอเค ไปครับต่อลุยกันต่อลุยกันต่อ ตัวนี้ ยิงไปเลยครับ คือมันจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าแรงมากเลยนะครับปืนนี้ ดูครับโอ้โหเห็นไหมยิงรถเร็วมาก สี่นัดครับเรียบร้อยแตกเลยงัวเห็นไหม เนี่ย คือมันมันช้าครับมันช้าจริงแต่ว่ามันแรงนะครับ sniper เรียบร้อยอ้าวเหลืออีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับแตกตามระเบียบ โอเคไปลุยกันดูว่าข้างบนนี้จะเป็นอะไร โอเคเป็นกล่องฟ้านะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ทีหลังเนาะเดี๋ยวค่อยมาเปิดทีหลังนะครับเดี๋ยวเรา เคลียร์อ่าเจอลูกสุนัขด้วยนะครับนี่ เก็บไปเลย เอ่อใครที่ตามหาลูกสุนัขนะครับก็ที่ฟาร์มลำห้วยก็มีนะครับ ส่วนมากจะมี แถวแถวด้านนอกนี่แหละแถวแถวตรงนี้นี่แหละ อีกที่หนึ่งก็คือเนี่ยในโรงนาเนี่ยครับ ตรงเนี้ยทางด้านขวามือเนี่ยครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เคลียร์เป็นโซนเป็นโซนไปเนาะ เดี๋ยวเรามาลุย ในบ้านนี้ก่อนนะครับ ดูว่าจะมี ของดีอะไรบ้างนะส่วนมากในบ้านนี่มันจะ drop อ่าพวกอาวุธระยะประชิดให้นะครับคือต้องไปเปิดประตูตรงนี้นะแล้วก็พอเปิดนี่ไปก็จะมีซอมบี้นะครับมันจะสุ่มให้นะเนี่ยเห็นไหม มีสองตัวนะครับเป็นตัวใหญ่นะตัวเล็กตัวตัวใหญ่ตัวนะครับ เรียบร้อยครับ เก็บ มีอะไรเก็บให้หมดนะครับ เนี่ยในห้องนี้จะมีของดีนะครับ รอบนี้เป็นโอเคมี มีพิมพ์รถด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีอะไรบ้าง โอเคเก็บไปให้หมดครับเดี๋ยวในนี้ไม่หมดนะเดี๋ยวมาเก็บอีกรอบนะครับเดี๋ยวเคลียร์นี้ก่อนนะ ส่วนไอ้ตัวนี้จอมล้างผลาญนะครับ คือที่จริงเราใช้อาวุธระยะประชิดเนี่ยตีได้นะครับ แล้วก็คือผมไม่อยากเสียเวลาเนาะก็ใช้ปืนยิงไปเลยนะครับคือ เน้นเร็วไว้ก่อนนะครับ โอเคยิงนี่เห็นไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียว ยิงทีสิบเจ็ด สิบเจ็ดแป๊บเดียวนะครับ ก็ตายแล้วเรียบร้อยครับ ในนี้ก็มีโอเค เก็บไปรอบนี้ไม่ได้กระดูกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีกทีทีหลังเนาะก็ คือตอนนี้ของมันเต็มแล้วเดี๋ยวเคลียร์ให้หมดก่อนนะครับโอ้ยยิงผิดโอเค ยิงไปครับยิงไป เรียบร้อย ส่วนด้านบนนี้อ๋อยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ เคลียร์ก่อนเลยจัดการให้เรียบร้อย ครับยิงไปเลยนะ เรียบร้อยครับน่าจะเคลียร์หมดแล้วเนาะผมว่านะน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะครับ เอ่อตรงนี้เราฟาร์มยังน่าจะยังนะเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันยังมีพวกซอมบี้อยู่เนาะ โอเคครับเก็บไปให้หมดโอเคเดี๋ยวพวกของที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเก็บอีกรอบนะครับก็เดี๋ยวเราเอ่อโอ้ยังมีตรงนี้อีกตัวนี่หว่านึกว่าเคลียร์หมดแล้ว เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับ เอาของไปไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้นะ ก็ผมเตรียมกล่องไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ย้ายไปเลย อืม ย้ายไปให้หมด อ่า เหลือแค่อันนี้ โอเค สองอันนะครับ ก็ผมจะเตรียมปืนไปด้วย สัก เอ่อ สองกระบอก ดีป่าวะ หรือกระบอกเดียว ไปกระบอกเดียวพอ สองกระบอก เอาไป สองกระบอกก็แล้วกัน โอเค รวมทั้งหมดมันก็จะเป็น อันเก่าผมเอาไปห้าใช่ป่ะ หก ทั้งหมดเป็นเจ็ดกระบอกนะคุณผู้ชม ครับ ก็ตอนนี้ก็มาลุยกันเก็บของกันต่อนะครับ ของอันเดิมๆที่ว่าเรายังไม่ได้เก็บเนาะ ก็อันไหนเก็บไปแล้ว แล้วมันยังไม่หมดกล่อง เราก็จะเก็บไปให้หมดนะครับ ในบ้านนี้ก็เหมือนกันเนาะ เก็บไปครับ นี่ เก็บไปให้หมด นี่ เก็บไปให้หมดนะครับ ก็ไปยกกล่องสีฟ้านี่มาเปิดนะครับ เลื่อยตรงนี้นะ ก็ผมจะไม่อยู่แถวนี้นะครับ ผมจะมาหลบอยู่แถวๆบ้านนี้เนาะ เพราะว่าเสียงมันดังนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามทยอยให้ซอมบี้มาทีทีละน้อยเนาะ มันจะง่ายต่อการเคลียร์ซอมบี้นะครับ นี่เก็บไปเลย อะไรที่มัน drop ในนี้ให้หมด ผมจะเก็บไปให้หมดนะครับ จากนี้ก็รอให้มันเปิดเสร็จนะครับ แล้วก็เนี่ยค่อยๆเห็นไหม ยิงครับ เก็บไปทีละตัวทีละตัวนะครับ เนี่ย ถ้ามันมาอย่างเงี้ยก็ยิงถอยยิงถอยนะครับ พยายามอย่าอยู่เฉยนะ ยิงถอยยิงถอยนะครับ เรียบร้อยครับ ไปดูในกล่องกันว่าจะมีอะไรบ้างนะ อ้าว ยังเหลืออีกตัว โอเค อ่า อ่า ลงนาเปิดนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็มีอะไรบ้างเนี่ย เก็บไปให้หมด มีอะไรให้เก็บไปให้หมดนะครับ นี่ในโรงนา เราได้ อ่า ลูกสุนัขอีกแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเขียวๆนะ ในนี้เก็บไปก่อน เดี๋ยวลูกสุนัขเรามาเก็บทีหลังนะครับ ในนี้จะได้ อ่า โอเค เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกรอบนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาของกลับไปไว้บ้านก่อนเนาะ เหมือนเดิมครับ เอามาไว้ที่เดิม โอเค แล้วก็สองอัน โอเคครับ เรียบร้อย เอ่อ มันขึ้นสถานะให้ผมไปอาบน้ำเนาะ เดี๋ยวก็จะอาบน้ำก่อนนะครับ เอ่อ แล้วก็บ้านเนี่ยผมได้แต่งใหม่แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ไอ้พวกที่ปลูกนี้ก็ย้ายมาไว้ด้านในนะครับ ก็จัดโซนนั่งเล่นอะไรเนี่ย ผมก็จัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ คุณผู้ชม ก็เก็บของกันครับ เก็บของที่เหลือให้หมดนะครับ คุณผู้ชม โอเค ลูกสุนัขก็อย่างนี้เก็บไปครับ นี่ก็เก็บไปให้หมด แล้วก็กลับบ้านกันครับ นี่เปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับโซนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาย้ายของมาไว้ที่นี่ก่อน แล้วก็สองอันนี้ไม่เกี่ยวครับ โอเค เอ่อ ผมจะทำไงดีล่ะ รีวิวกันเลยก็แล้วกันเนาะ ก็ของทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าได้หลายอย่างเลยนะ คือเยอะมากเลยนะครับ นี่ลูกสุนัขก็ได้สอง สองตัว แล้วก็ เออขวดน้ำนี่ไม่เกี่ยว อันนี้ขวดน้ำที่เรากินนะครับ ก็มีพวกที่สปรินด้วยนะ ก็เอาเป็นว่ามีปืนครับ หนึ่ง ก็มีค้อนอีกหนึ่ง มีพลั่วหนึ่ง มีแฉลงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพิมพ์เขียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด นี่เห็นไหม มีหมวกให้ มีกางเกง มีชุด มีหมวกธรรมดานะครับ แล้วก็มีบูทธรรมดา มียาสองอัน แล้วก็มี มีเหล้า แล้วก็มีเบียร์นะครับ มีเห็ด แครอท แล้วก็อาหารกระป๋อง แผ่นเหล็ก ทองแดงเนี่ย ตามนี้เลย ไล่ไปทีละอันทีละอันนะครับ นี่เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ นี่มีถังน้ำมันด้วย แล้วก็มีเครื่องยนต์นะครับ มีสปริงให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีนี่ไม้โอ๊กนะครับ มีกาวให้ มีอ่าลูกปืน อ่า แล้วก็มีสีสเปรย์สี่สีเลยนะครับ โอเค มีน้ำมันถังหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่มีพวกสกรูพวกกาว มีทรานซิสเตอร์ มีสายไฟต่างๆนานา มีเชือกด้วย เห็นไหม คือของเยอะมากเลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ มีน้ำมันอีกสามขวดนะ เห็นไหม มีกล้องด้วย มีโทรศัพท์ มีซองบุหรี่ ไฟฉาย อ่า นาฬิกา เห็นไหม อ่า ส่วนสมุดบันทึกเนี่ย คุณผู้ชมก็คือใครที่ยังเวลไม่ตันนะครับ กดใช้ได้เลยนะ มันจะเพิ่มเวลให้เรานะครับ ก็เป็นเหมือนเพิ่มให้เราเวลขึ้นเร็วด้วยแหละ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วก็นี่มีเห็นไหม มีลวดลายนะครับ ก็คือเป็น skin รถนะครับ แล้วก็มีหมวกแก๊ปเนี่ย หมวกแก๊ปก็คือเราเอาสามารถเอาไป spin ได้นะครับ ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ที่ The Lucky One นะ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ เอาเป็นว่าครับ คุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็มาฟาร์มให้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ส่วนนี่เป็นไง โซนใหม่ผม <laughs> ให้เห็นแวบๆ เดี๋ยวผมจะเอาไฟมาให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่คบเพลิง เพิ่มแสงซะหน่อย นี่เป็นไง โซนนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปอะไรมากมายนะครับ ก็ทำเป็นมุมนั่งเล่นใหม่นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มี พุ่มไม้นิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนให้มันน่าอยู่ขึ้นหน่อยนะครับ อันเก่าคือแบบโล่งๆเลย โอเคครับ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาให้ดูนะครับว่าไปฟาร์มลำห้วยครั้งหนึ่งเนี่ยได้อะไรบ้างเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ